ผีตีสามช่วงตำนานวันนี้เสนอตอนตำนานเจ้าแม่ตะเคียน มาสิ เข้ามาหาฉันสิจะมัวแต่มองอยู่ทำไม มาหาฉันสิมาสิมาสิ ในคืนที่แสงจันทร์ส่องสว่างชายหนุ่มหน้าตาดียืนมองหญิงสาวหน้าตาสะสวยที่สวมใส่ผ้าถุงและห่มสบายผมของเธอเป็นเส้นตรงยาวเกือบถึงเอวเธอยืนยิ้มและกวักมือเรียกเขาให้เข้าไปหาเธอยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่คนทั่วไปเรียกว่าต้นตะเคียนและหญิงสาวคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนางตะเคียนเรื่องเล่าและตำนานลึกลับของนางตะเคียนนั้นบอกไว้ว่า นางตะเคียนก็คือผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ที่มีชื่อว่าต้นตะเคียนและตามตำนานก็ยังบอกว่าถ้าที่ใดมีผีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่บริเวณนั้นจะสะอาดสะอ้านเธอจะออกมาเก็บปัดกวาดไม่ให้รกหูรกตาเหตุด้วยว่านางตะเคียนเป็นผู้หญิงที่สะอาดมีระเบียบมารยาทงดงามมีความเป็นกุลสตรีทุกกระเบียดนิ้วก็ว่าได้และอีกสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นางตะเคียนจะต้องเป็นผีที่มีรูปร่างดีหน้าตาสะสวยไม่อ้วนเพละและไม่ผอมอย่างกับไม้เสียบผีที่มักจะพูดกันให้หาเล่นๆลักษณะนิสัยของนางตะเคียนก็ไม่ถึงกับใจดีออกจะร้ายกาจพอสมควรทีเดียวและที่สำคัญนางจะโกรธมากถ้ามีผู้ใดมาระรานหรือรุกล้ำที่อยู่ของนางนางจะยอมไม่ได้เหมือนหยามศักดิ์ศรีของนางตำนานของผีนางตะเคียนมักมีคนพูดถึงกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะบรรดาคอหวยที่มักจะไปขอเลขเด็ดเลขดังทาแป้งแล้วก็ขูดเลขโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนและกลางเดือนหากใครถูกก็นำชุดเสื้อผ้ามาแก้บนส่วนใหญ่เท่าที่เห็นจะเป็นชุดไทยหรือไม่ก็เป็นเครื่องประดับต้นตะเคียนส่วนใหญ่มักจะอยู่ตามผืนป่าส่วนในเมืองหรือชุมชนก็มักปลูกไว้ตามวัดซึ่งหากวัดใดมีต้นตะเคียนก็จะมีเรื่องเล่าหลอนๆอยู่เสมอแทบจะทุกวัดสุดแต่ว่านางตะเคียนอยากจะหลอกหลอนผู้คนในรูปแบบใด ยกตัวอย่างที่วัดสะพานสูงตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีวัดนี้เป็นที่เลื่องลือทั้งพระและผี ถ้าเอ่ยถึงวัดสะพานสูง หลายคนจะต้องร้องอ๋อ โดยเฉพาะบรรดานักเลงพระทั้งหลายแหล่ เป็นที่รู้จักกันอย่างดี หลวงปู่เอี่ยม พระเกจิชื่อดัง แห่งวัดสะพานสูง หรือชื่อเดิมก็คือ วัดสว่างอารมณ์ ก่อนหน้านี้ วัดสะพานสูงแห่งนี้เคยมีต้นตะเคียนอยู่ในบริเวณวัดที่มากไปกว่านั้นก็คือ มีต้นตะเคียนต้นหนึ่งตกน้ำมัน และมีเรื่องเล่าว่าในช่วงเวลากลางคืน บรรยากาศค่อนข้างวังเวง มีชายคนหนึ่งเดินผ่านบริเวณหน้าวัด เขาได้พบหญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่ แต่เสื้อผ้าที่เธอใส่ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป เธอใส่ชุดไทยโบราณ ซึ่งชายคนดังกล่าวสงสัยหญิงคนนี้ทำไมมายืนอยู่บริเวณวัด ซึ่งเป็นเวลาที่ดึกแล้ว หรือเธอจะต้องการความช่วยเหลือ เขาจึงเดินเข้าไปถาม น้องสาว มารอใคร มีธุระอะไร มืดค่ำแล้ว พี่ว่าน่ากลัวนะ หญิงคนนั้นยังคงหันหลังเช่นเดิม แต่มีเสียงสะอื้นเล็กน้อย ชายคนนั้นจึงเดินอ้อมไปข้างหน้าเธอ เพื่อจะได้ดูว่าเธอเป็นอะไร แต่สิ่งที่เขาเห็นคือ เธอแลบลิ้นให้เขา ลิ้นของเธอยาวถึงพื้น แถมหัวเราะใส่หน้าเขาอีกด้วย รู้หรือยัง ใครน่ากลัวกว่า เท่านั้นล่ะ ผู้ชายคนนั้นวิ่งอย่างแทบไม่คิดชีวิต แต่เสียงหัวเราะนั้นก็ยังดังตามมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาวิ่งเข้าไปในโบสถ์ เสียงนั้นก็หายไป คืนนั้นเขานอนในโบสถ์ ตื่นมาตอนเช้าก็ไข้ขึ้นสูง นอนเพ้อไปหลายวัน ส่วนรายต่อมาเป็นลุงขี้เมา ลุงมักจะเดินผ่านวัดนี้ประจำ และผ่านไปที่ต้นตะเคียน แต่ด้วยความมึนเมา ลุงจึงไปกอด จูบ ลูบคลำต้นตะเคียน ต้นที่ตกน้ำมัน และพูดจาส่อไปในทางลามก
น้องตะเคียนจ๋าพี่มาหา อยากเห็นหน้าน้องตะเคียนสักที ออกมาให้พี่เห็นหน้าหน่อยนะ
ระหว่างที่ลุงขี้เมาพูด แกก็ยังกอดจูบต้นตะเคียนอยู่เรื่อยๆ สักพักลมก็พัดแรง เหมือนฝนจะตกลมแรงขึ้นเรื่อยๆ ปนกับเสียงหัวเราะของผู้หญิงใกล้กับหูของแกมาก ลุงขี้เมา มองซ้ายมองขวาจนแทบจะหายเมา และสิ่งที่แกไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แกรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ด้านหลังของแกและแกก็หันกลับไปมอง คุณพระช่วย ผู้หญิงที่ยืนตรงหน้าแก ปากดำ ตัวดำ ผมดำ ดวงตาสีแดง น่ากลัว ลุงขี้เมาถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ เท่านั้นยังไม่พอ หัวของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหมุน หมุนจากข้างหน้า ไปข้างหลัง และจากข้างหลัง มาข้างหน้าโดยที่ตัวไม่ได้ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยจากนั้นก็แหวกอกและควักไส้ออกมาแกตกใจแทบช็อกและเมื่อตั้งสติได้แกวิ่งเผ่นแนบพร้อมกับร้องตะโกนเสียงดังว่าพะพะพะผีนางตะเคียนอยู่ไม่ได้แล้วกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วจะไปไหนไอ้แกกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมา ลุงขี้เมาวิ่งหนีไม่คิดชีวิตด้วยความมืดและความกลัวทำให้แกวิ่งชนโน่นชนนี่ไปตลอดทางโดยที่แกไม่รู้ตัวเลยว่า กลับมาถึงบ้านได้ยังไงหลังจากเจอดีวันนั้นแกก็เลิกเมาไปเลยแต่นางตะเคียนยังไม่ยอมเลิกยังคงหลอกหลอนผู้คนระแวกนั้นเรื่อยๆจนเรียกได้ว่าผู้คนขยาดและกลัวที่จะผ่านบริเวณวัดในเวลาค่ำคืนหรือแม้แต่กลางวันยามที่เดินผ่านก็ยังหวาดระแวงบางรายถูกนางตะเคียนหลอกถึงขั้นจับไข้หัวโกรนต้องหามมาให้หลวงปู่เอี่ยมรดน้ำมนต์เมื่อหลวงปู่เห็นชาวบ้านเดือดร้อนหลายต่อหลายคนและทุกคนก็มาขอให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ท่านจึงเอ่ยถามถึงสาเหตุการเจ็บป่วยและคำตอบที่ได้รับจากชาวบ้านส่วนใหญ่ก็คือโดนผีนางตะเคียนต้นที่ตกน้ำมันหลอกหลอนจนจับไข้หลวงปู่ถอนหายใจและมองไปทางต้นตะเคียนด้วยใบหน้าที่นิ่งและเอ่ยขึ้นว่าอย่างนี้เห็นจะไม่ได้การแล้วคงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ชาวบ้านไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรและจะทำอะไรเพียงท่านเดินตรงไปที่ต้นตะเคียนตกน้ำมันและเมื่อถึงต้นตะเคียนท่านหยุดยืนมองต้นตะเคียนด้วยอาการนิ่งสงบและท่านก็นั่งลงภาวนาคาถาและเป่าไปที่ต้นตะเคียนระหว่างนั้นก็เกิดลมพายุพัดแรงคล้ายจะมีพายุไม่ถึงสิบห้าวินาทีลมที่พัดแรงก็นิ่งสงบลงท่านทำอย่างนั้นอยู่สามวันต้นตะเคียนต้นนั้นก็เฉาเหี่ยวแห้งและตายในที่สุดหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครถูกผีนางตะเคียนหลอกหลอนอีกเลยชาวบ้านแถวนั้นจึงพอจะคาดเดากันได้ว่าต้นตะเคียนตกน้ำมันต้นนั้นเหี่ยวแห้งและตายด้วยอภินิหารของใครเรื่องเล่าของนางตะเคียนหรือเจ้าแม่ตะเคียนยังมีอีกมากมายหลายเรื่องและหลายสถานที่ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้มีการค้นพบต้นตะเคียนยักษ์อายุราวสามร้อยกว่าปีจมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดฉางจังหวัดปทุมธานีการพบครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่เพราะไม่ธรรมดาเนื่องจากสาเหตุที่ค้นหาจนพบครั้งนี้เกิดจากเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันชาวบ้านคนหนึ่งนายเลียมมูลทองจันทร์อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบ้านที่มาช่วยงานที่วัดเล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งบ้านอยู่ข้างวัดช้างนี่แหละคืนนั้นแกนอนหลับแล้วก็ฝันไปว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณมาหาแก และก็บอกกับแกว่าฉันหนาวอยากขึ้นจากน้ำช่วยฉันทีนะช่วยฉันที ฉันหนาวเหลือเกิน ในฝันนั้นหญิงคนนั้นจ้องมองหน้าและพูดขอร้องให้ช่วยด้วยความสงสัยเธอจึงถามกลับไปว่าและทำไมไม่ขึ้นมาอยู่ในน้ำก็หนาวสิ ฉันอยากขึ้นมาแต่ฉันขึ้นไม่ได้มีบางอย่างทับฉันอยู่ฉันลอยอยู่ในแม่น้ำนานมากแล้วฉันอยู่ที่หน้าวัดช่วยฉันหน่อยช่วยฉันด้วยฉันหนาวหนาวเหลือเกินช่วยฉันทีนะ แล้วจู่ๆหญิงคนนั้นก็หายวับไปแกสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจและร้อนใจเช้าวันรุ่งขึ้น หญิงคนนั้นก็ไปปรึกษาพระที่วัดแกเล่าเรื่องความฝันของแกให้พระฟังอย่างละเอียด พระท่านก็เลยพอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นนางตะเคียนมาเข้าฝันเพื่อขอความช่วยเหลือ ทั้งพระและชาวบ้านไม่รู้ว่าสิ่งที่ฝันจะเป็นจริงหรือไม่แต่ด้วยความรู้สึกสงสารพระท่านจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือและค้นหา เพื่อนำนางตะเคียนขึ้นจากแม่น้ำ โดยแรกเริ่มได้ให้ร่างทรงมาทำการทรงเจ้า เพื่ออัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำเพื่อนำสู่ด้านบน ชาวบ้านจำนวนมากที่พอทราบข่าวก็เดินทางมาดูการทรงเจ้า โดยร่างทรงนั้นเป็นหญิงแต่งชุดขาว เธอเป็นร่างของหลวงพ่อเสือ เมื่อจุดธูปเทียนทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเสือแล้ว สักพักหลวงพ่อเสือก็ลงประทับร่างทรง และร่างทรงนั้นก็ยืนยันว่า นางตะเคียนที่อยู่ใต้น้ำมาขอความช่วยเหลือจริงๆท่านได้ชี้ทิศทางของต้นตะเคียนที่จมน้ำอยู่ และยังบอกด้วยว่าต้นตะเคียนที่จมน้ำมีสองต้นด้วยกันอายุก็ราวสามร้อยกว่าปีแล้ว ชื่อเจ้าแม่จำปาและเจ้าแม่จำปี เมื่อรู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วชาวบ้านก็เริ่มลงไปงมหาต้นตะเคียน ผ่านไปครึ่งวันก็ยังไม่พบต้นตะเคียน ชาวบ้านที่มากันมากมาย ต่างพากันแปลกใจ หรือจะไม่มีต้นตะเคียนจริง ในขณะนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่ง ในจำนวนที่มาดูการค้นหาต้นตะเคียน ก็มีอาการแปลกๆอยู่ดีๆ ก็มีอาการตาขวาง หายใจแรง สักพักเธอก็ล้มลงและลุกขึ้นมานั่ง เพื่อนที่มากับเธอตกใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเพื่อน จึงเข้าไปเขย่าตัวและถามว่าเธอเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นหญิงสาวคนนั้นก็ยังนิ่งไม่ตอบใดๆทุกสายตาหันไปให้ความสนใจกับหญิงสาวคนนั้นและเพียงไม่นานเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นและพูดช้าๆโดยที่เธอหลับตาพูดว่าฉันอยู่ในน้ำแต่ขึ้นมาไม่ได้เพราะมีบางอย่างทับอยู่เอาฉันขึ้นมาด้วยฉันหนาวฉันหนาวเหลือเกินช่วยฉันด้วยนะช่วยฉันที พูดจบหญิงสาวคนนั้นก็ทำตาลอยและนอนฟุบไปกับพื้นชาวบ้านต่างพากันตกใจแต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวเป็นอาการของนางตะเคียนเข้าสิงร่างเธอชาวบ้านกลับไปงมหาอีกครั้งสักพักก็พบโป๊ะเรือเก่าผุพังจึงช่วยกันนำขึ้นจากน้ำแต่ก็ไม่สามารถดำน้ำลงไปดูได้ว่าข้างล่างมีต้นตะเคียนจริงหรือไม่เพราะน้ำลึกมากทางเจ้าอาวาสจึงประสานนักประดาน้ำและรถเครนเพื่อไว้ยกต้นตะเคียนต่อไปการค้นหาสำหรับวันแรกต้องยุติลงเพียงเท่านี้เช้าวันต่อมาประชาชนยังเดินทางมาดูการค้นหาต้นตะเคียนกันอย่างเนืองแน่นทั้งที่ฝนโปรยปรายลงมาแต่เช้านักประดาน้ำเริ่มลงน้ำและค้นหาไปได้สักพักก็พบกิ่งไม้ซึ่งไม่ใช่ตะเคียนแต่เป็นต้นสตือที่ผุพังการค้นหายังดำเนินต่อไปนักประดาน้ำงมหาห่างออกไปจากจุดเดิมประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็พบต้นไม้ใหญ่จมอยู่ในน้ำคาดว่าน่าจะใช่เจ้าแม่ตะเคียนแน่นอนจึงได้นำเครนลากขึ้นมาไว้บนฝั่งหน้าวัดฉางเสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องแสดงความดีใจดังสนั่นพร้อมกับสายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างชื่นฉ่ำถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการพบเจอต้นตะเคียนในครั้งนี้ท่านเจ้าอาวาสรู้สึกปลาบปลื้มใจและยินดีต้อนรับเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นสู่บริเวณท่าน้ำหน้าวัดเพื่อให้ประชาชนที่เคารพนับถือมากราบไหว้บูชาตามความเชื่อและความศรัทธาจนทำให้บริเวณวัดเนืองแน่นด้วยผู้คนประชาชนระแวกนั้นก็ได้รับผลดีตามกันมาค้าขายก็ดีขึ้นกิจการงานวัดมีผู้มาทำบุญและบริจาคมากขึ้นส่งผลดีกับทุกฝ่ายประชาชนที่มีความชื่นชอบด้านตัวเลขมากราบไหว้บูชากันอย่างหลามไหล เมื่อได้เลขก็กลับไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และเมื่อสมดังปรารถนา ก็นำเสื้อผ้าที่สวยงามตามที่คิดว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะชื่นชอบมาถวาย ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าชุดไทย เครื่องเกาะสลักสวยงาม ตามที่ได้ให้สัญญากับเจ้าแม่ตะเคียนไว้ ประชาชนที่มาทำบุญที่วัด เมื่อทำบุญแล้วก็มักจะลงไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนที่หน้าวัด บริเวณท่าน้ำเพื่อความสบายใจ บางคนมีปัญหาทุกข์ใจ ก็ไปขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียน เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจให้กับผู้คน ส่วนหญิงกลางคนที่เจ้าแม่ตะเคียนไปขอความช่วยเหลือ ก็ได้ข่าวว่ามีการถูกรางวัลด้วยเช่นกัน แต่เธอไม่ได้บอกใคร ส่วนคนที่พอรู้ ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนัก อาจจะเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเธอหรืออย่างไรก็ตามแต่ การนับถือหรือศรัทธาต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หากไม่มากเกินไป อยู่ในความพอดีและไม่มีผลเสียต่อตัวเองหรือผู้อื่น ถือเป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นการเชื่อหรือศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือไม่มีตัวตน ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือถูก แต่ขึ้นอยู่กับความศรัทธา และใช้วิจารณญาณในความศรัทธานั้นอย่างเหมาะสม สิ่งที่เราจะได้ยินกันเสมอๆเกี่ยวกับเรื่องเล่า หรือตำนานของเจ้าแม่ตะเคียนนั้น มีทั้งในทางบวกและลบ ซึ่งบางครั้งขึ้นอยู่กับการกระทำหรือการปฏิบัติด้วย หากปฏิบัติดี ประพฤติดี มักพบสิ่งที่ดีและโชคดี หากปฏิบัติร้าย คิดร้าย จะได้พบกับประสบการณ์ร้าย ดังเช่น เจ้าหัวขโมย ที่คิดจะมาขโมยตู้ค่าน้ำค่าไฟวัด ชาวบ้านเล่าว่า คืนนั้นฝนตก เจ้าหัวขโมย ปีนขึ้นมาบนวัด และหอบเอาตู้บริจาคเงินค่าน้ำค่าไฟวัดไป และหนีไปทางท่าน้ำหน้าวัด แต่ด้วยเหตุอะไรไม่รู้ได้ มันร้องตะโกนโวยวายเสียงดังลั่น
ช่วยด้วยช่วยด้วยกลัวแล้วไม่เอาอีกแล้วคืนแล้ว
แล้วมันก็วิ่งหนีหน้าตาตื่น นำตู้บริจาคที่มันขโมยไป มาวางไว้ที่บันไดทางขึ้นวัด แล้วมันก็วิ่งหนีหายไป ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า สมน้ำหน้าเจอดีเข้าแล้วสิ คนชั่วคิดชั่วทำชั่ว มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ขอบใจนะจ๊ะเจ้าแม่ ที่คอยปกปักรักษาวัดและคนแถวนี้ สาธุ งวดนี้เลขอะไรออกมาเข้าฝันลูกด้วยนะ ถ้าได้แล้วก็ลูกจะถวายชุดไทยสวยๆให้นะเจ้าแม่จำปี เจ้าแม่จำปา สาธุ เจ้าหัวขโมยคงจะเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนอย่างแน่นอน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในเมื่อคิดร้ายก็ต้องได้รับการสั่งสอนกันบ้าง ฉะนั้นเราควรที่จะคิดดีและปฏิบัติดีเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ผีตีสามขอลาไปก่อน หากท่านชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ